ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ สิบโมงกับ สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ วันนี้มีบทวิเคราะห์นะครับในศึกออสเตรเลียเอลีกมาฝากกัน สอง คู่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราเริ่มกันที่คู่บ่ายโมงก่อนนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเมลเบิร์นวิกตอรี่เจอกับบริสเบนโรนะครับ ก็ถ้าพูดถึงฟอร์มเนี่ยสองทีมนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง <laughs> แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราไปดูตารางอันดับก่อนนะครับ เจ้าบ้านเมลเบิร์นวิกตอรี่ตอนนี้ พวกเขาอยู่ที่ อันดับสองนะครับรองจ่าฝูง ลงเล่นไปแล้ว สาม เกมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครนะครับ ยิงได้ ห้า แล้วก็เสีย สอง ประตู มีผลต่างบวก สาม นะครับ มี เจ็ด แต้มนะครับ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างบริสเบนโรเนี่ยอยู่บ๊วยเลยครับ อันดับ สิบสาม นะครับ <coughs> ลงเล่น สอง เกมก็แพ้รวด ยิงได้ สอง ประตูเสีย ห้า ประตูผลต่างลบสาม ยังไม่มีแต้มนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุด ซึ่งวันนี้นะครับเมลเบิร์นวิกเนี่ย ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะบริสเบนโรได้ในบ้านเนี่ยนะครับ พวกเขาจะขึ้นไปเป็น จ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่าเตะมากกว่า โอ๊กแลนด์ เอฟ ซี อยู่ใช่ไหม ก็ต้องลุ้นคู่โอ๊กแลนด์นะครับว่าลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าดูแล้ว ถ้าพูดถึงความมุ่งมั่น พูดถึงฟอร์มนะครับ ก็ตอนนี้ กระแสมันอยู่ที่เมลเบิร์นวิกอยู่แล้วนะครับ เพราะดูแล้วบริสเบนโรฤดูกาลนี้มัน ไม่ไหวนะครับ มันดูมันละขนาดเราไปตามมันสองนัดก็โดนสองนัดนะ อ่า นี่ดูครับ เมลเบิร์นวิก สามนัดที่พวกเขา เก็บแต้มได้เนี่ย นัดแรกนะครับ พวกเขาเสมอกับเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะบุกไปเอาชนะเมลเบิร์นซิตี้ สามหนึ่ง แล้วก็กลับไปเล่นในบ้าน เบียดเอาชนะแม็กอาเธอร์ สองหนึ่ง นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งบริสเบนโรนัดแรกเจอน้องใหม่เนี่ยก็คิดว่าจะงานง่ายครับ บุกไปแพ้ซะงั้นนะครับ แพ้โอ๊กแลนด์ ศูนย์ประตูต่อสอง ได้กลับไปแก้มือในบ้านนะครับ ก็แพ้ต่อซิดนีย์ เอฟ ซี ไป สองสาม นะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับ จุดหนึ่งเลยวันนี้นะครับ วันนี้นะ ฟอร์มเราเห็นชัดเจน ทีนี้ เราไปดูสถิติการเจอกัน แต่พอดูสถิติการเจอกันนี่หลายคนร้องอู้หูเลยครับ สิบ ครั้งล่าสุดที่เมลเบิร์นวิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของบริสเบนโรนะครับ พวกเขาเอาชนะได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ เอาชนะได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้น อีก แปด ครั้งเนี่ยไม่ชนะนะครับ แปด ครั้งเนี่ยเป็นการพ่ายแพ้ถึง ห้า นะครับ สรุปก็คือเมลเบิร์นวิกนะครับเจอบริสเบนโรในบ้านน่ะ ชนะสองนะครับ เสมอสามแล้วก็แพ้ห้านะครับในสิบครั้งล่าสุดด้วย <laughs> คือถ้าเราสรุปโดยรวมนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเมลเบิร์นวิกมันไม่ชนะนะครับ แล้วก็ ยิงบริสเบนโรไม่ค่อยขาดนะครับโดยเฉพาะสี่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะครับ เมลเบิร์นวิกไม่สามารถยิงบริสเบนโรได้เลยครับแม้สักลูกเดียวสี่เกม เก้า สี่ สามสิบหก สามร้อยหกสิบนาที เมลเบิร์นวิกยิงไม่ได้เออมันแปลกจริงๆนะครับ แต่ มีแต่ ไปดูราคาวันนี้ ราคาวันนี้พอเห็นสถิติแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมมองไปที่สูงแรกก่อนเลยนะครับอันนี้คือ อันนี้เอกชนหนึ่งนะผมใช้ เอ หนึ่ง เนาะย่อๆ อันนี้เอกชนสองผมใช้ เอ สอง อ่าตรงนี้มาตรฐานผมใช้ เอส ที Standard เนาะอ่า จะเห็นว่านะครับ อ่าราคาสูงแรกอ่ะเพื่อนๆมันค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ว่าสูงแรกเนี่ยมันจ่ายอย่างนี้นะ ตั้งมาที่ลูกควบแล้วก็หนึ่งลูกน้ำน้อยนะครับหกกว่าเท่านั้นเอง ซึ่งมันย้อนแย้งกับสถิติ ที่คู่นี้เคยเจอกันสี่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย อืมใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูขอลบก่อนนะ เนี่ยดูสิครับ เห็นไหมครึ่งแรกสี่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยมันจบศูนย์ศูนย์เลยนะ เต็มเกมก็ต่ำนะครับสูงแรกก็ต่ำ ใช่ไหม แต่มาวันเนี้ยดูว่าเขาเปิดราคามาแบบเนี้ยนะครับ ผมว่าอย่างแรกเลยโอกาสที่จะมีประตูในครึ่งแรกผมว่ามีว่ะ <laughs> มีมีอันเนี้ยคือมันย้อนแย้งกับสถิติหนึ่งละใช่ไหม ดอกที่สองคือ อ่าไอเมลเบิร์นวิกอ่ะเกมลุกมันค่อนข้างดีแล้วมันก็เสียประตูด้วยนะครับอืม ในขณะที่ไอบริสเบนโรเนี่ยเสียเลยประตูเนี่ย ใช่ไหมเพราะงั้นคู่เนี้ยผมมองว่านะ อ่าขออย่าให้มันยิงเร็วแล้วกันแต่คิดว่าครึ่งแรกมีครึ่งแรกไม่ศูนย์ศูนย์นะครับ คู่เนี้ยสมควรอยู่สูงแรกก่อนเลยนะ ผมมองว่ามีอ่ะมันต้องมีอ่ะคู่เนี้ยนะครับเพราะว่าราคามัน ออกมาแบบอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าโดยโดย แนวทางของพวกเราอะเนาะสูงแรกเนี่ยเราจะกดที่หนึ่งลูกแล้วก็ ครึ่งควบแล้วก็ครึ่งลูกนะครับ น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้สตาร์ทที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขึ้นนะครับอืมเนี่ย ขึ้นไปส่วนท่านไหนที่มีความอดทนอดกลั้นมีจังหวะจะโคนที่ดีก็จะกดได้น้ำสวยๆนะแต่ผมมองว่า ต้องมีอ่ะเม็ดหนึ่งอ่ะเผลอๆมันจะมีเกินเม็ดแต่ว่าแนวทางของเราไม่ให้กดเกินเม็ดแล้วถ้ามีการทำสกอร์แล้วเราก็ไม่กดย้ำครับยิงแล้วปล่อยเลยเลิกกันคู่นี้ไม่ต้องเอากันแล้ว <laughs> พอแล้วนะครับไม่ใช่ว่ากดย้ำอยู่นั่นนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ่าประมาณเนี้ยแล้วก็ดูแล้วคู่นี้ก็ไม่สมควรจบ ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับไม่สมควรจบ ศูนย์ศูนย์ ด้วยเพราะดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูด้วยฟอร์มของทั้งคู่อ่ะมันมันมันศูนย์ศูนย์ยากเหลือเกินมันศูนย์ศูนย์ยากเหลือเกินนะเออแล้วทีนี้ถามว่านะแล้วบอลเต็งล่ะบอลเต็งผมยังชอบที่เมลเบิร์นวิกถึงแม้ว่าโอกาสในการไม่ชนะเนี่ยจากสถิติสิบครั้งล่าสุดเนี่ยไม่ชนะถึงแปดชนะสองเนี่ยแต่ผมมองว่าวันนี้เมลเบิร์นวิกอาจจะมีดีอาจจะมีดีเอออาจจะมีดีเพราะราคาที่มันมันเปิดแรกมามันค่อนข้างสูงมากนะครับอืมเนี่ยครึ่งควบลูกนี่ก็สูงแล้วนะคู่นี้แล้วยังขยับหนีไปเป็นหนึ่งลูกด้วยลูกลบห้าด้วยนะครับเอ่อน้ำที่ครึ่งควบลูกเหรอน้ำที่ครึ่งควบลูกผมก็มองว่ามันมีนะวันนี้ดูจากราคาเนี่ยมันมันค่อนข้างมั่นใจว่าเมลเบิร์นวิกจะยิงประตูบริสแบนโลได้อะดูดิครึ่งควบลูกเนี่ยอืมผ่านอันนี้ก็ผ่านนะอันนี้แบบนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าโอเคเซว่าได้อะใช่ไหมพอขยับไปเป็นหนึ่งลูกเนี่ยนะครับตรงเนี้ยหนีตรงเนี้ยหนีผมมองว่าเมลเบิร์นวิกสามแต้มอะวันนี้นะอืมถ้าดูอย่างนี้นะถึงแม้ว่าสถิติมันจะไม่ใช่นะเออผมมองว่าหนึ่งละสูงแรกต้องมีสองเมลเบิร์นวิกสมควรจะได้สามคะแนนวันนี้นะครับอืมไปดูที่ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูก็ได้นะครับนี่ทีมเยือนจะเสียประตูเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดศูนย์หก ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ ของพวกเรานะครับจะเดินสวยๆหล่อๆโดยไม่เสียประตูเนี่ยจ่ายสูงถึง หกจุดเก้า นะ double chance ก็สวยนะของเมลเบิร์นอะแล้วก็ของบริสแบนเนี่ยก็สูงนะครับอืมนี่อีกครับพูอัตราพูในครึ่งแรกเนี่ยก็สวยที่จะมีสกอร์นะอืมแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้เมลเบิร์นวิกหกสิบแปดบริสแบนโลสามสิบสองเห็นไหมอืมเดี๋ยวขอขยับนิดนึงจำนวนรวมของประตูเนี่ยก็สวยครับจ่ายเอ่อไม่มีสกอร์กับมีไม่เกินลูกหนึ่งเนี่ย สี่จุดสี่ นะครับ สองถึงสาม ลูก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง สี่ถึงหก ลูก สองจุดห้าแปด อืม อ่ะ ตามเนี้ยผมว่าผมชอบสูงแรกคู่เนี้ย แล้วก็ชอบเมลเบิร์นวิก ว่าเมลเบิร์นวิกเนี่ยมันมีสองราคานะ ซึ่งก็เชื่อได้ว่า ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยน่าอยู่ หรือบางท่านบอกนะ ครึ่งลูกเลยได้ไหมโอเคเลย คิดได้อย่างนั้นถือว่าท่านคิดถูกแล้วนะครับเออนะเพราะครึ่งลูกเนี่ย ถึงแม้น้ำมันจะหกห้าเนี่ย แต่เฉือนชนะเนี่ยพวกเพื่อนๆได้เต็มๆเลยนะร้อยหนึ่งได้หกสิบห้าบาท แต่ถ้าอยู่ครึ่งควบนะครับ เอ่อก็จะได้แค่สี่สิบบาทห้าสิบ ร้อยหนึ่งได้สี่สิบบาทห้าสิบต่างกันประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับต่อเงินหนึ่งร้อยนะครับประมาณเนี้ย อืมเพราะงั้นเนี่ย สูงแรกนะครับแล้วก็ เต็งเจ้าบ้านเนาะ เมลเบิร์นวิก เมลบีแล้วกันแล้วก็วิก ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะสถิติของเรา <laughs> สถิติที่ไม่น่าจดจำแต่ถ้านำเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ใช่ไหม ในเอลีกฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่าการวิเคราะห์ของผมเนี่ยไปตามหน้าเสือไปตามตัวเลขไปตามสถิติ แต่มันผิดเนี่ยแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยนะจะตามเมลเบิร์นวิกดีไหมก็ลองชั่งน้ำหนักดูกับสถิติการให้ <laughs> ในในเอลีกนะ แต่ถ้าดูอย่างเงี้ย ไม่น่าพลาดว่ะเมลเบิร์นวิกอะแต่ว่าพอไปอ้างอิงจากสถิติของผมอะ เอ่อเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ สรุปสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ การตัดสินใจสุดท้ายของเพื่อนๆว่าจะกดตามหรือกดสวนตามสถิติที่ ช่อง ที่ที่ที่เอ่อ playlist นี้มันเป็นนะครับอืม ก็คือสถิติของเนี่ย คือไม่ว่าจะวิเคราะห์ดียังไงผิดทุกอย่าง <laughs> ส่วนใหญ่จะเข้าก็จะเข้าแต่สูงแรกนะครับลองดูลองดูนะอันนี้ก็พูดให้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถไปไล่ดูได้นะครับทุกอย่างเนี่ย ที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันอยู่หน้าช่องหมดเลยแล้วผมแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะครับ ไปไปดูกันได้นะเออคือมันไม่ได้ เอ้ยให้ผิดให้ถูกแล้วลบทิ้งลบทิ้งไม่มีทุกอย่างยังคงอยู่นะครับทุกอย่างยังคงอยู่ก็ ดูได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าเนาะ ประมาณนี้มีหลายเรื่องให้ดูเยอะแยะทั้งเบาสมองทั้งความรู้ ทั้งการลงทุนก็ว่าไป รวมมันอยู่ในช่องเดียวนี่แหละนะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันหน้าช่องได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนการผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เ M O O ประมาณนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆที่สะดวกพิมพ์ก็พิมพ์ add ไลน์กันมา ไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้ที่หน้าช่องนะในแถบชุมชน วันนี้ผมก็เพิ่งโพสต์ไป ในผลงาน สามสี่ วันในกลุ่มไลน์สมาชิกเนาะ ก็รูปสุดท้ายผมก็จะเอาไอ้ คิว อาร์ Code ไลน์ไปแปะไว้ เพื่อนๆไปสแกนเอาตรงนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ บ่ายโมงครับ คู่นี้เนาะเมลเบิร์นวิกกับบริสเบนโรครับ โชคดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ